เพิ่นน่ะ
เหี่ยออกเบิดเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ พามากินก้อยเนื้อ บรรยากาศท้องทุ่งนา เขาเจ้าก็ไถนาหุดพี่น้อง เพิ่นเอิ้นไถนาหุด บักเปียกคนเขาบักใหญ่ ได้ยินเสียงฟ้าอยู่บ่ ป้าสิกินลาบมื้อใดกับฝนสิตกห้ำหัวนัดเอาแม่ โอ้ มื้อนี้คือไฮโซเด้อพี่น้อง เพิ่นแล้วเพิ่นน่ะ
เหี่ยออกเบิดเด้อ
ไอ้
หลาย
เอาแม่นัดเอาแม่ สดเอาเลยได้ลำบาก
บ่เป็นเซสายเซขวาเด้อ
พี่น้อง กินหยังไทบ้านก็ได้ยากนำพี่น้อง เพิ่นอันเฮ็ดเวียกยามนี้ เพิ่นสิหายหัวเพิ่นบ่แห้งแล้วบัดนี้ มาค่ะ มากินข้าว กินข้าว กินข้าว บักข้าง ดอกอันนี้แซ่บแซ่บ มันเคยกินบ่
ดอกข่า
มาค่ะ ถ่ายคลิปหมู่ก็บ่ได้เฮ็ดเวียกแล้วเนาะพี่น้อง เป็นแค่นๆ
กินหอกเข้าไป
แก่ข้าวบ่นะ
เรื่องขึ้นดังฮือ
เผ็ดบ่
หอมพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาเบิ่งบรรยากาศรอบเฮือน รอบเฮือน ก็มีทุ่งนา ปลายทางนี่ก็ทุ่งนา เจ้าเป็นของเจ้าของหรือของเพิ่น
ข้างหน้านี่ก็บ่แม่นของเจ้าของ
น่าสดแต่เพิ่นเมืองเหรอนะ สดเลือดนะ มาค่ะจะถ่ายคลิปแล้วติพะนะ ฮ่มไผ่มันจะเล่นไพ่ดีแท้ ใบบ่ง่าย
แม่ดอกข่าอยู่
โอ้ย ดอกข่าทำพอดีของเพิ่น แม่อูเก็บมาให้บ่ ดอกข่าใหญ่พ่วย เอา สองโบกคือเป็นจั่งซี้เนาะบัดนี้ เอาสัว เป็นช่องร่องแฟงแรงไปได้ไหม แขนขาอ่อน แม่นบ่ล่ะพี่น้อง กินคำหน่อยให้นะ
เพิ่นอิ่ม
เอาพี่น้องไปลอยๆ คนไถนาเห็นรถไถบ่พี่น้อง บ่เห็นรถไถเลย
อยู่ไกลๆ
ซุมื้อนี้เขาเจ้าก็เอารถไถน้อย แมงภู่ ฮะ
ตัวบักใหญ่
เอาละ อีกอันเดียวพอ
ดีไหมอุ
แก่ อันนี้ก็อ่อน
หมากลิงไหม้ก็มีค่ะพี่น้อง มันทันใหญ่ ต้นใหญ่ๆ บ่ออกหมาก แต่ว่าของเพิ่นได้เบิ่งของเจ้าของ
มันออกดอกมันแต่ว่ามันบ่จับ
ลาบใส่เลือด เทื่อแรกที่มันกินเลยอะ เลยไปหาของหวานใหม่แล้ว ไม่ยังนัดของหวาน
หอยตะกบ
ตะกบ ลูกตะขบ จับให้เพิ่นมั่งนะ ผัก
ตอนบักใหญ่
เพิ่นบอกกับเฮาบอกมาเด้อกินข้าว
ข้างหน้า
โอ้ ทางหน้า <laughs> มาเด้อกินข้าว ดีใช่ป่ะพี่น้อง มานั่งหน้าสวนเพิ่น ก็ไปเก็บผักที่สวนเพิ่นมากิน ในของหวานครับ
ของหวาน
ใช่พี่น้อง หมากตะกบ รู้จักบ่ตะกบอยู่บ่ จั่งใดนับ เป็นเด็กหญิงหรือเด็กชายเพิ่นถาม
เป็นเด็กหญิงจ้า แล้วว่าชื่ออยู่โรงเรียนน่ะบ่เปลี่ยนเลยเด้ มันเป็นเด็กหญิง
บ่
เด็กหญิงมาชุ
ตอนนี้ก็ยังเป็นเด็กหญิงอยู่บ่ ลูกสาวค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นถามว่าน้องเป็นพี่กะเทยบ่ บ่แม่นนะคะพี่น้องค่ะ
แม่นมันก็คืออีหลีล่ะ
คืออยู่แต่ว่าบ่แม่น
หน้ามันคมแหม
เออ หน้าเพิ่นออกไปทางแบบแมนๆ แหน่จักหน่อย เพิ่นก็มีผู้บ่าวอยู่เด้พี่น้อง ผู้บ่าวมามักอยู่ ค่าดอง ค่าดองบ่เอาดอกแม่น่ะ บอกเพิ่นว่าจะเลี้ยงโดยได้เอาเลย
เอาไปอยู่นำโลดว่าติ
เอาไปอยู่นำโลด สิแถมข้าวสารข้าวแลโอ้ ข้าวให้นำ ยายลำข้าวหลายอยู่ เต็มแล้วอะ
ขายไปแล้ว ละบา
น้องจะบอกเพิ่น
รู้จักบ่หมากอันนี้
มอง แกะหมากข้าวอ้อม
เบิ่งแหน่
ไม่สู้หมากเปรี้ยวของข้าวอ้อม น่ากินของหวานค่ะอิ่ม
อันนี้คือหยัง
อันนี้ผมกินข้าว
มาผสม
กินข้าว พี่น้องแซ่บอยู่ ป้าพี่น้องอย่าหาทำ ว่าสิไปแบบว่าแอบแอบถ้าให้โซ่แบบ กินไปสองโบกหน่อยๆ พี่น้อง มือมันอ่อนหมดตรงนั้น <laughs> คุยลาบกับเมื่อคืน
เอากลับกล่องลังไปหาแม่อู
อีกหน่อยๆ กัน
แม่เหี่ยวให้มันเบิดแล้วนั่นน่ะ
บ่ไป สิย่างบ่ฮอดเฮือน ย่างมาไกลเว้ยพี่น้อง อ้อมมาพี้ทางหลังบ้านข้างเฮือนมาพี้ มาถ่ายเอาบรรยากาศให้เบิ่ง อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยว ยำก่อน
เหลืองนี่สิงามคักหม่อง
เดี๋ยวหามันเข้าขึ้นกับข้าวเหลืองก่อน กันเมื่อบ้านก่อน สิมาถ่ายหม่องเก่านี่ให้เบิ่งนะคะ
เพราะว่าตอนเป็นเด็กน้อยนะ เขาอยู่หม่องนี้ เพราะมันเหลืองนะ
แม่น ทางนาเพิ่นมันแป้น มันอยู่ในบ้านค่ะ นาเพิ่น
ครึ้มเขาครึ้ม
ฟ้าก็มืดแล้วพี่น้อง ฝนสิตกค่ำนะคะ พี่น้องค่ะ สิไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 มาสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง บรรยากาศท้องทุ่งนาว่าซั่น ตอนมันอยู่มาเลก็สิได้เบิ่งแต่มุมเดียวเลยพี่น้อง เพิ่นอยากเห็นหม่องอื่นก็บ่เห็นพี่น้อง เฮือนมันมีอยู่เท่านั้น เออ <laughs> เฮือนมันมีอยู่หม่องเดียวนะคะพี่น้องค่ะ คันได้ออกมาสิเพิ่นก็สิหาหม่องให้เบิ่งอยู่พี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ก็ยามเวียกยามงานนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดอันไฮ่เฮ็ดนาพี่น้อง ล่ะสิไปแล้ว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นัด